หัวข้อหลักในวันนี้มีแค่หนึ่งตัวละคร ก่อนที่จะเข้าสู่รายการ บริการเติมเกมราคาดี ได้ของไว ไว้ใจ เอ็ม ทู เอ็น เติมเกมครับผม เธอคือ Rinyuu ตัวละครจากตู้ออสเทล่า ผู้เชี่ยวชาญการใช้ skill เพิ่มเติมอย่างธนูและสายฟ้า โดยค่า stat พื้นฐานของเธอนั้นมี hit point อยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ซึ่งถือว่าน้อยมาก จำเป็นต้องเพิ่ม hit point ให้เยอะๆ พลัง เอส พี อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบห้า ก็จัดว่าค่อนข้างโอเค อาจจะลดทอนสัก หนึ่งร้อย หน่วย เดี๋ยวไปตัดจากอาวุธฟอร์จูนได้ และพลังโจมตีเวทที่อยู่ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ อ่ะ เอสมองว่ามันค่อนข้างน้อยนะ อาจจะต้องเพิ่มให้ได้สักประมาณ เก้าร้อย ก็จะดี speed ประมาณ สองร้อยแปดสิบ เอสแนะนำว่าถ้าเพิ่มได้สัก สองร้อยเก้าสิบ ถึง สามร้อย ก็จะโอเค ประมาณอยู่แค่ Second หรือ Third Act ก็พอ skill น่าสนใจของ Rinyuu นอกจากจะสร้าง buff ชุบชีวิตได้เหมือนโอฟีเลียแล้ว เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือ มี buff เสาซึ่ง Rinyuu ใช้ได้ทั้งสองแบบ อย่างแรกแบบ heal จะเป็นการ regen heal ทุกแถว แปดสิบ หน่วย ถ้าอัปเกรดแล้วจะเป็น หนึ่งร้อยสิบ แทน นอกจากนี้ยังได้พลังป้องกันกายและป้องกันเวท อย่างละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การสถานะอัมพาตและง่วงนอน ส่วนเสาโจมตีจะได้ทั้งพลังโจมตีกายภาพ และก็พลังโจมตีเวทอย่างละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าอัปเกรดแล้วจะได้ damage บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าบอกว่า damage อ่ะก็คือได้ทั้งกายภาพหรือเวทก็ได้นะฮะ นอกจากนี้ยังมีการ Terror กันไม่ให้ บี พี up หรือการ Silent หรือที่เรียกว่ากันใบ้ที่ทำให้ระงับการใช้ skill บางส่วนครับผม ทุกครั้งที่ใช้เอสจะแนะนำเสมอว่าให้ชาร์จที่ เลเวล สี่ จะทำให้ เอส พี Cost Down ที่ถูกหักในแต่ละช่วงหลังจบ turn นั้นน้อยลง แต่ข้อระวังก็คือหากมีการโดนสลับแถวจากศัตรู อันนั้นก็ I'm so sorry ต้องมาไล่ใหม่นะ skill ไม้ตายของ Rinyuu นี่แอบคล้ายๆกับของเทโอเนาะ เพิ่มเติมก็คือมีการ heal ทุกแถว ล้างสถานะ แถมแจก immune เข็มฉีดยา นอกจากนี้ยังแจก ulti buff สำหรับหลบพลังโจมตีเวทได้เนาะ แต่แนะนำว่าแค่ ยู หนึ่ง ก็พอ เดี๋ยวอนาคตมีตัวละครที่ใช้ได้ดีกว่านี้อีกนะ แต่ถ้าคิดจะเอาไปใช้แก้ทางในบอร์ดมังกรดำ อย่าหาทำเด้อ Passive น่าสนใจของ Rinyuu ถ้าทราบกฎของพื้นฐานนะ คนที่อยู่แถวหลังจะได้รับ Regen เอส พี บวก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นคนที่อยู่ข้างหน้า อ่ะ โดยเฉพาะคนที่อยู่ข้างหน้า Rinyuu นะ ก็จะได้ Regen เอส พี บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ และนอกจากนี้หาก Rinyuu อ่ะอยู่ข้างหลังเพื่อนแถวหน้าจะโดนลด cost เอส พี เหลือลง สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่แสดงอยู่ ก็คือมันจะไม่รวมการลดไป ในสำหรับ โดนลดมาจาก passive อื่น หรือโดนลดมาจากอาวุโสนะ มันไม่ได้เอาไปรวม stack เปอร์เซ็นต์นะ มันเป็นการคูณ ใช่ เราจะใช้กฎการคูณแทนกฎการบวกในการลด cost เนาะ ประดับ Awake สี่ของ Rinyuu นะ โดยส่วนตัวเนี่ยให้ hit point เยอะก็ดีนะ ถ้า Rinyuu จะเป็นคนถือ ซึ่งเอาไว้ให้พวก backpack อะที่ทำหน้าที่เป็นตัวตั้งเสาน่ะ ใช้เพียงคนเดียวก็น่าจะเกินพอ มันจะช่วยทำให้ ฟื้นฟู เอส พี บวก ห้า หน่วยให้กับเพื่อนแถวหน้า ขอแก้นะ มันคือการ Regen เอส พี มันไม่ได้บอกว่าฟื้นฟูบวกห้า แล้วเดี๋ยวทุกคนงงว่า เอ้า มันฟื้นตอนไหน จริงๆอ่ะ มันฟื้นหลังจบ turn นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอฟไปแก้ในค่ะ ในคอมเมนต์เนาะ นอกจากนี้คนที่อยู่ข้างหน้าของผู้ถือประดับเนี่ย ก็จะมีพลังป้องกันกายภาพบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ของส่วนใส่ของ Rinyuu อ่ะ จริงๆแล้วอ่ะ ประดับอ่ะ เอ็กค่อนข้างอยากจะให้ใส่หลบกายภาพนะ ถ้าเอาไปเล่นในเชิงของ หอนักบุญน่ะ และก็ต้องใส่ทั้งคู่เลยนะ อย่างเช่นตัว Rinyuu อ่ะ ใส่แบบว่าหลบกายภาพสามครั้ง อีกตัวต้องไปใส่หลบกายภาพห้าครั้ง เนาะ เวลาเล่น แต่ในส่วนของอาวุธ Fortune ถ้าอยากจะเล่นแบบ all of content วิธีการเอ็นอาวุธก็จะเน้นในส่วนของการเพิ่ม พลังโจมตีเวท แล้วก็มีการหัก เอส พี ลบหนึ่งร้อย แค่ครั้งเดียว นอกนั้นก็หักพลังโจมตีกายภาพ แต่เพิ่ม Hit Point เข้าไปเยอะๆนะครับ top สามของบทบาทที่น่าสนใจนะฮะ ถ้าเป็นส่วนของ Main Healer ยังไงก็ยังเชียร์หมอพิมพ์เป็น healer ที่เก่งสุด เพราะว่าพลังโจมตีเวทเธอสูงมาก รองลงมาก็ Rinyuu สุดท้ายก็โอฟิเลีย ส่วน ตัวที่เป็น พวก Attack Buff Connector ก็คือเป็นตัวเชื่อมต่อ buff ที่เอาไว้ combo กับ Rinyuu ในเสาโจมตีอ่ะ แนะนำว่าเป็นบาเจโร่ พิมโรส หรือเนฟตี้ดีกว่า แล้วแต่ความถนัดเลยนะ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า Rinyuu อ่ะได้แค่ถาดก็พอ เดี๋ยวไป เอ สี่ แบบนอกรอบก็ได้ถ้าเกิดแหกนอกตู้มาเนาะ นอกจากเนี้ย เธอใช้งานยาวมาก ยาวแบบ combo คู่กับหมอพิมโรสเลยนะ และนอกจากเนี้ยถ้าพี่เก่ากลัวว่าทัพทีมจะไม่พอนะ รอกดเนฟตี้ก็ได้ แล้วขายสักสองร้อยโล แล้วก็ไปแลก Rinyuu ทีหลัง หรือถ้ามีทุนเปย์ มีเมมแฟกครบก็แลก Rinyuu ได้เลย ก็ ถือว่าประหยัดงบและไปบริหารไปต่อที่เนฟตี้ได้ครับ วิเคราะห์แบนเนอร์หลังวันที่ สิบ ตุลาคมนี้ สำหรับเลออนนะ ถ้าเกิดรู้สึกว่า ยังขาด damage หอกก็กดได้ แต่แนะนำว่ารอคานารีดีกว่าเผื่อแถมเลออน โพรมีนะข้ามไปเลย เอสไม่เห็นว่าสำคัญตรงไหนเลย Rinyuu เนี่ยสำคัญมากเลย เอสอยากให้ทุกคนได้เป็นต้นเกม นอกจากนี้คุณอาจจะเซอร์ไพรส์เจอบาเจโร่กับโซเนียก็เป็นไปได้นะครับผม สำหรับน้องใหม่หัดกดกาชานะ ก็แนะนำว่าให้เรียงลำดับความสำคัญจากพวก collab ก่อน แล้วตามด้วยไฟศักดิ์สิทธิ์และออสเทอร่า อัปเดตนะ ออสเทอร่าเนี่ยตัวต้นเกมที่ควรมีนอกจากอารอนเน่ ริชาร์ด บาเจโร่หรือโซเนียแล้วควรได้ Rinyuu ด้วยนะฮะ ขอให้โชคดีครับผม สำหรับรีวิวของ Rinyuu ได้จบลงแล้ว ถ้าเกิดพบเอสพูดเสียงค่อยไปขออภัยด้วย เนื่องจากว่าเพิ่งไปผ่าฟันคุด พบเอสจึงไม่สามารถตะเบงเสียงได้ นะ ฉะนั้น ถ้ารู้ว่า Rinyuu ดีขนาดนี้ก็ขอให้ได้กันนะ และถ้าท่านใดสนใจบริการเติมเกมราคาดี ได้ของไวแล้วก็ เข้าไปที่ลิงก์ เอ็ม ทู เอ็น เติมเกมได้ใต้วิดีโอนี้แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ